วิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง นำเสนอเนื้อหาและเรียบเรียง ความพอเพียงวิถีแห่งผู้คน เล่าเรื่องราววิถีแห่งชุมชน ปราชญ์แห่งคน เพื่อเผยแผ่ สืบต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ การพัฒนาและส่งเสริมอาชีพ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับ ตนเองและครอบครัวนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง เมื่อเป็ดฟักไข่ ออกมาแล้วก็เป็นลูกเป็ดแล้วนะครับลูกเป็ดก็จะใช้ระยะเวลา กี่เดือนนะครับถึงจะสามารถ ออกไข่และ ฟัก เป็นลูกเป็ด ได้อีก ชุดใหม่นะครับจะใช้ระยะเวลากี่วันก็สืบเนื่องมาจาก เอฟ ซี นะครับหลายท่านสอบถามเข้ามาก็เลยนำมาแลกเปลี่ยน เรียนรู้กันในวันนี้ครับก็เดี๋ยวรายละเอียดยังไงก็ไปพูดคุยกับพี่คุด ฟาร์มเป็ดได้เลยครับเรียนเชิญครับ
แม่เป็ดให้เขาฟักเองโดยธรรมชาตินะนะ เขาจะฟักใช้เวลาประมาณเดือนเดือนกับสิบวัน ถึงจะออกมาเป็นตัว หลังจากออกมาเป็นตัวแล้วให้เขาเลี้ยงลูกประมาณกกลูกประมาณสองอาทิตย์ สองสัปดาห์ แล้วก็ หลังจาก ออกมาเป็นตัวเรียบร้อยแล้ว จะแยกลูกออกภายในสองอาทิตย์ ประมาณสักสองเดือน เขาก็จะเริ่มไข่ใหม่อีก จะเป็นไหมฮะฟักธรรมชาติ ลูกแข็งแรงดี เป็นเป็ดเทศพันธุ์เนื้อบาบารี่ เนี่ยดูการฟักไข่ของเขา เห็นไหม น่ะ
ครับนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับจากพี่คุดฟาร์มเป็ดนะครับ ที่ได้ตอบคำถามของ เอฟ ซี นะครับทั้งในและต่างประเทศนะครับที่สอบถาม ทางช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงเข้ามานะครับว่า เมื่อลูกเป็ด ฟักไข่แล้วก็ ลูกเป็ด ฟักเป็นตัวแล้วนะครับ จะใช้ระยะเวลา อีกนานแค่ไหนนะอีกนานเท่าไหร่ถึงจะมี ไข่แล้วก็ฟักลูกเป็ดได้อีกทีหนึ่งนะครับสรุปก็คือประมาณ สองเดือนหรือสองเดือนครึ่งนะครับเป็ดจะผสมพันธุ์อีกทีหนึ่งถึงจะสร้างลูกเป็ดให้เรานะครับ ก็มีระยะห่างกันสองเดือนถึงสองเดือนครึ่งนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับหาก เอฟ ซี ท่านใดที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามานะครับแนะนำกันเข้ามาหรือคอมเมนต์ ด้านล่างนะครับ หากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับครับก่อนจะลากันไปนะครับทางช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงก็ได้เปิดช่องใหม่นะครับทางช่อง YouTube นะครับเกี่ยวกับด้าน วัฒนธรรมอาหารนะครับการสร้างความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็ การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับนั่นก็คือช่องลุงพงพากิน Channel นะครับก็ฝากทุกท่านเข้าไปรับชมและกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ